สวัสดีครับผมวันนี้ <coughs> ผม เซเว่นจิมมี่ครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกมมาครับเช่นเคยครับผม นี่ครับผม จากคลิปที่แล้วมันถูกตัดครับผม นะครับผม ผมก็เลยสร้างเสร็จหมดแล้วแหละ นะ ขอสร้างอันนี้ก่อน ไอ้เหี้ย เฮ้ เฮ้ยกูเสียทางไปหนึ่งอันเดี๋ยวไม่เอา เสีย ผมนอนไม่ได้ โอ๊ยยังไม่มีคนแก่เลย เช้าพอดีอะ อาทิตย์เดี๋ยวพุ่งตกดินเฮ้ยตอมเม่ ตอมเม่ เราต้องอยู่ข้างใน เหี้ย ซอมบี้มาทำไงดี มา มา สู้ดิ มาดิมึง มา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  มา บ้า จงนะจงพังกูนั่นแหละ เลือดกูจะหมดแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวกูจะพังละ ลืมดูเลย มาเอ็นเท่าไหร่ไหม เหลือ4 อันใช่ไหม ไปแล้วไปนอน นอนไม่ได้ครับ ตั้งแต่เช้าอ่ะ กดให้มันแบบพังเลย
ก็ได้รับรายงานจากทางรัฐมนตรีคมนาคมเนี่ยให้มีการรายงานให้ทราบแล้ว แล้วก็สั่งการให้หยุดก่อสร้างทันทีเพื่อหาสาเหตุให้ชัดเจน นอกจากนี้ทางบริษัทผู้ก่อสร้างก็ต้องรับผิดชอบความเสียหายและก็ผู้เสียชีวิตด้วย
ค่ะเพราะว่าดูตัวเลขอุบัติเหตุแล้วก็น่าตกใจ 6 ครั้งมีคนเสียชีวิตไปแล้ว ถึง8รายด้วยกันนะคะ ตำรวจเองก็มีความคืบหน้าเรื่องนี้เหมือนกันพลตำรวจโทสานิต สหัสถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพูดถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับการออกหมายจับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะพันตำรวจบอกว่ายังรอความชัดเจนจากผู้ชำนาญการก็คือวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
พังแล้ว อย่าออกมานะมึง
รวมถึงการรถไฟแห่งประเทศไทย แล้วก็สำนักโยธาธิการกรุงเทพมหานครมาประกอบสำนวน
ผมว่าเราตายแน่เลยว่ะ
ให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเบื้องต้นก็จะมีการออกหมายจับแต่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยไม่ต่ำกว่า1
เตียงก็ไม่แม่ผมขอเดี๋ยวผมขอ อนุญาตโกงนิดนึง นะ
หรือ 2 คนในจำนวน
โกง
แน่นอนว่ามีวิศวกร
รอก่อนแป๊บนึง
ที่ควบคุมด้วยเพราะว่า
อยากโกงครั้งเดียวนะครับผม
ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าในขณะที่เกิดเหตุไม่ได้คุมงานอย่างใกล้ชิด
โกงเตียงนอน โกงสองครั้งอะ
ส่วนการสอบปากคำเพิ่มเติมขณะนี้สอบไปแล้ว
โกงเตียงนอนแล้วก็โกง
12 ปากนะครับ เป็นคนงานที่กำลังปฏิบัติงานอยู่รวม
แล้วก็โกงแบบเนื้อสัตว์
9 ปากพยานแวดล้อมอีก 3 ปาก
เนื้อสัตว์โอ้โหผมหายากมากเลย
ก็ทำให้พอจะทราบข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งก่อนและหลังแล้ว
ค่ะมากันที่ประเด็นร้อนนะคะในแวดวงสื่อสารมวลชนค่ะเรื่องของร่างราชบัญญัติที่กำลังจะมีขึ้นในอนาคตนะคะ
ขอโกงหน่อย เพราะว่าแม่งเล่นไม่ได้ถ้าอย่างนี้ กูว่านะ
เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ของสื่อสารมวลชนมีสื่อไทยส่งมาคัดค้านเรื่องนี้นะคะแต่ว่าประธานกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านสื่อสารมวลชนอย่าง
โกงแบบเตียงนอนอะไรพวกเนี้ย เตียงนอน โอ้ย ไอ้ชา อยาก
พลอากาศเอกคำนวณลิชวเนศบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในขั้นตอนที่เรียกว่ายังไม่ใช่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ
ให้รู้เมื่อ โกงแบบเตียงนอนนะ แล้วก็เนื้อสัตว์
กฎหมายที่ว่านี้ยังมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาจะมีการเข้าประชุมกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 1 พฤษภาคมยืนยันว่าไม่ได้ให้เจ้าหน้าที่ภาครัฐหรือตัวแทนภาครัฐเข้าไปทำหน้าที่คณะกรรมการเพื่อที่จะแทรกแซงหรือครอบงำการทำงานของสื่อเพราะว่าตัวแทนภาครัฐมีสัดส่วนแค่2คนเท่านั้นจาก15 คน
โอเค ออกก่อน อันนี้แหละโกงเถอะ ไอ้อะไรโกงจ้ะ
ขณะที่ตัวแทนของสื่อมีเสียงข้างมากถึง7คนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวท่านก็บอกว่าเพื่อที่จะลดความกังวลของสื่อมวลชน
มันเสียเวลาไม่ใช่หรอ 4 นาทีแล้ว
ก็เลยเสนอให้ที่ประชุมวันที่ 1 พฤษภาคม
เพราะว่าหอโอเคผมต้องไปแล้วไอ้ 5
ให้ออกกฎเฉพาะกาลเพิ่มเติมในส่วนของตัวแทนภาครัฐที่จะเป็น
5 6 นาทีต้องไป
ปลัดประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและปลัดกระทรวงวัฒนธรรมให้นั่งอยู่ในสภาวิชาชีพสื่อมวลชนแห่งชาติ
โอเคโกงครั้งเดียวผมจะ สัญญาที่ผมโกงนะ ให้ผมให้ถีบหน้าเลย
ในวาระแค่2 วาระ1วาระคือ3ปีเพราะฉะนั้นจะนั่งอยู่ได้เพียงแค่6ปีเท่านั้นทั้งนี้ทั้งนั้นบอกว่ามีความจำเป็นที่จะต้องให้นั่งระยะแรก
ยุ่งไอ้บ้า โกงนิดเดียวนอน
เพราะว่าตัวแทนภาครัฐเนี่ยถ้าจะเข้าไปอยู่ในช่วงก่อสร้างก็จะเป็นประโยชน์มากกว่าข้อเสียนะคะก็คือจะสามารถขับเคลื่อนเรื่องของช่วงการประชาสัมพันธ์ได้ดีอันนี้เป็นมุมมองของคนที่กำลังจะร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะ
นอน มึงต้องอยู่ในห้างอย่างนี้ตลอดไป ไม่หรอกไฟกูจะไม่ยอมอยู่ในห้องเดี๋ยวแป๊บนึง ขุดก่อน
เรื่องของการที่ไปลอกโมเดลของสิงคโปร์ท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้ยึดเอาโมเดลของสิงคโปร์แบบเดียวแต่ว่าไปดูแบบอย่างของสื่อมวลชนของเวียดนามแล้วก็มาเลเซียมาด้วย
ขุดหินก่อน
ที่สำคัญมองว่าการที่มีกฎระเบียบแบบนี้เนี่ยจะเชื่อว่าจะทำให้ ปัญหาในสังคมลดน้อยลง แล้วก็ไม่ได้เชื่อว่าจะทำให้มีปัญหาในการทำหน้าที่ของสื่อแต่สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนั้นนะคะประเด็นนี้เป็นประเด็นใหญ่แล้วก็มีการเชิญชวน
ไม่ใช่เก็บเอาไว้ให้คนเดียว
ให้พี่น้องประชาชนคนทั่วไปร่วมคัดค้านร่างพระราชบัญญัติคุ้มครอง
สื่อทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอเจ๊ ระเบิด
ส่งเสริมจริยธรรม
โอ้ย
วิชาชีพสื่อมวลชนมีเว็บไซต์
ไอ้คุย
change.org ด้วยโดยกฎ ข้อสำคัญคือให้ยุติการพิจารณาการออกโฉนด
ไอ้คีเกอร์ creeper เอ้ย
ทบต่อสื่อมวลชนในการทำหน้าที่เท่านั้น แต่จะไปกระทบต่อประชาชนคนทั่วไป
กูได้หลุมบ่อปลาครับเหรอเนี่ย
ที่อาจจะเป็นสื่อภาคประชาชนในโลกออนไลน์คุณจะทำหน้าที่ไม่ได้ด้วย
โอ้ อุดเลย โอ้ยอย่าระเบิด
ผู้ร่วมลงชื่อสนับสนุนแล้วนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
อุดเลย
แล้วตกลงแล้ว
นะ มึงเอาค่าดินมาให้กู
ด้านองค์การ ตรวจสอบสิทธิมนุษยชน
เฮียเอ้ยซอมบี้
ที่สหรัฐอเมริการะบุเรียกร้องให้รัฐบาลไทยควรจะถอนร่างกฎหมายฉบับ
ไปออกไป ออกไป
เพราะว่าเป็นกฎหมายที่
ทำไมซอมบี้เด็กมันไม่เลยวะ
ข่าวในประเทศไทย
ออกไป
ขึ้นและให้ถอนออกทันทีครับ
แล้วนายก
เฮียเอ้ย
พรรคประชาธิปัตย์นะคะแสดงความ
เดี๋ยวกูแป๊บนึงกูเผาเนื้อ
ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้
เนื้อ
มองโอกาสที่
เผาเนื้อเผาเนื้อเผาเนื้อ
ที่ประชุมสปทพิจารณายกเลิก
เร็วๆเอาเนื้อให้กู
นี้นะคะเพราะมองว่ารัฐ
เร็วแรง
ใช้อำนาจหน้าที่ในการแทรก
ไปเร็ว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 ขึ้นไม่ได้
เสรีภาพของสื่อสารมวลชนนะคะก็จะทำให้การตรวจสอบข้อเท็จจริงต่างๆรวมถึงการเข้าถึงประชาชน ในการที่จะออกข้อมูลว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันต่างๆไปถึงประชาชน
เอาตกแล้ว
ได้ยากมากขึ้นเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าประชาชนถูกคุกคามสิทธิและเสรีภาพนะคะ
โอ้ยบ้าเฮ้ย
ครม.ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาอนุมัติจัดซื้อเรือดำน้ำนะครับ1ลำและปลอกแขนระยะยาว3ลำมูลค่ารวม
นะ เกือบตายแล้วเมื่อกี้กู
ล่าสุดครับคุณ
เนื้อหมูได้ยัง
นะครับว่าโครงการจัดซื้อเรือ
เออได้ที
ที่รัฐบาล สามารถเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยกเลิกได้เลย
ว่าลองทำที่กล่องเก็บของแล้วอ่ะ
ขึ้นผู้ที่ทำการเปลี่ยนแปลงสัญญา
ไม่กล่องเก็บของให้เรา
รับผิดชอบด้วย
ดูว่าเต็มคา
ส่วนเกี่ยวกับ ต่างประเทศนะคะไปดูบรรยากาศผู้สื่อข่าวที่ไปทำ
กล่องเก็บของ
แล้วก็ติดตามเวที
อย่างต้นไม้แม่ง
พบว่า
แถวนี้แม่งโคตรทุจริตเลยเฮีย
หน้าที่
ไอ้ซอมแม่แล้วไง
ทีเดียว
เลื่อนตามมาตามมา come on come on baby
เมื่อปีนี้นะคะโดยที่น่าสนใจอย่างยิ่งว่ามีประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยค่ะทรัมป์เลือกที่จะเดินทางไปปราศรัยที่เมืองที่ชื่อว่าแฮร์ริสเบิร์กนะคะในรัฐเพนซิลเวเนียเนื่องในโอกาสครบรอบ
ก็ดู เก็บไว้ มา จึงเข้ามา ขุดมา
100 วันแรกในการดำรงตำแหน่งแต่ เป็นอย่างที่ระบุ
ไม้ขาวเรียกไม้ขาว
จริงๆแล้วไม่ได้มีความเบี่ยงสื่อมวลชนเพราะฉะนั้นงานเลี้ยงประจำปีของผู้สื่อข่าว ประจำปี